สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่น Valorant นะครับ ด้วยเจ้าคีย์บอร์ดตัวใหม่ของทาง CORSAIR นะครับ มาแบบฟังก์ชันใหม่เลยก็คือเป็น FLASHTAP ที่เขานิยมกันอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวค่อยอธิบายแล้วเดี๋ยวโชว์ให้ดูด้วยนะครับ ชื่อของเขาคือ CORSAIR K70 Core TKL Wireless นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ เอ็ม แอล เอ็กซ์ Red วี สอง นะครับ สัมผัสเดียวจังหวะเดียวนุ่มๆนะครับ แต่ว่าไม่ได้นุ่มขนาดนั้น lube มาให้แล้วด้วย คืออะไรไม่รู้นะ อืม lube มาให้แล้ว แต่สัมผัสแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่ red ธรรมดาแบบที่มันจะนุ่มเกินวางนิ้วแล้วมันกดเลย อันนั้นผมเคยมีปัญหาอยู่แต่ตัวนี้ไม่น่ามีปัญหาครับ แล้วเราจะรออะไรอยู่ลุย วันนี้ภารกิจของเราต้องใช้เป็นอาวุธปืนที่เป็นแบบ tap tap เป็นแบบซิงเกิลอะไรพวกนี้ไม่ใช่แบบ auto ปืนที่ใช้ได้ก็จะมี Classic Ghost Sheriff ส่วน rifle ก็จะเป็น Guardian ปืนเดียวเลย Marshal Outlaw และโอเปอเรเตอร์นะครับ เอาแน่ฮะ แล้วก็น่าจะโดนด่าด้วยนะครับ เออ อันนี้เบา อันนี้ข้อดีเลยคือเบา เวลาเราขยับเวลาจับอะไรเบา ลุย agent อะตัวอะไรก็ได้
อะไรก็ได้เลย
ตัวอะไรก็ได้เลยเหรอหนัวเลยแล้วกันในพวกนี่กด duelist feeling ของ เอ็ม แอล เอ็กซ์ Red วี ทู นะครับ ก็เป็นสัมผัสที่นุ่มมากนะ เพราะว่าเขาเนี่ย lube มาให้แล้วรู้สึกแบบพร้อมใช้งาน พร้อมใช้งาน ไม่ใช่แค่ตัวนี้นะ ทุกตัวของคีย์บอร์ดรุ่นนี้นุ่มจริง Disable Window Key มาเขาให้ ก็คือเวลาเราเล่นเกมอะเหมือนเหมือนเข้า game mode อะเราก็จะปรับตัดปุ่มที่มันแบบ Windows หรือนู่นนี่นั่นที่เราไม่ได้ใช้ครับ สามารถเปิดปิดได้เพียงแค่กดเดียว มันจะเพิ่ม speed ของคีย์บอร์ดมากขึ้น ตอบสนองไวขึ้น อืม กดไม่ติดละ ไม่ติดละ พัง กูพร้อมนะ FLASHTAP อะง่าย มีคนดอทไม่ได้เล่น ชัวร์เออก็ขอบคุณครับ ขอบคุณทาง CORSAIR มากครับ ส่งคีย์บอร์ดสุดแจ่มมาให้ใช้ บอกนะไม่ได้เล่นหรอกเอ้ยเออก็ขอบคุณครับ น่าจะไม่มีการรีเมคละว่ากูเปลี่ยน ไอ ดี FLASHTAP โอ้ยเล่นครับเล่นเล่นโอเคโอเค ไม่เมื่อกี้นึกว่ามันจะรีเมคเลยเดินไป เฮ้ย ดูดิ แม่งด่ากูละบอบอบอ what happened bro
I didn't say don't pick, bro.
โอเค I'm sorry ยิงอุดปากไอ้เหี้ยแบบ เฮ้ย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 ตึงตั้ง โอ้
Last player standing.
แม่งมีเกาะยิงอุดปากไอ้เหี้ยแบบ FLASHTAP ก็คือสามารถกด A และ D พร้อมกันได้ ในขณะที่มันไม่หยุดทำงานเนี่ย เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะ อันนี้ปกติ เรากด D แล้วก็ A มาฮะ ตัวมันจะหยุดนิ่งครับ เนี่ย เห็นไหมเนี่ยผมยังกด D ค้างอยู่นะ แล้วก็ A แต่ถ้าเราเปิดฟังก์ชันนั้นอะ FLASHTAP อะกด D ปุ๊บ แล้วเรากด A ต่อ แล้วยก A D ก็ยังทำงานอยู่นะ มันสามารถทำงานพร้อมกันได้โดยแบบไม่ขัดแย้งกันอะมันจะเก่งเรื่องการ snap อย่างเงี้ยแหละปั๊บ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 นี่ไง FLASHTAP ไปเลย one one B main one B main
Spike down B. Last player standing.
โอ้ FLASHTAP
Spike planted.
เอ็นทีบอมันต้องแบบฝึกหน่อยนะ มันมาใหม่ไงไอไอฟังก์ชันเนี้ยต้องใช้ไปสักพักหนึ่งครับ แต่มันจะกลายเป็นผลดีในอนาคตแน่นอน โอ้ เฮ้ย เอ้า ไอ้กดยอมแพ้ไปแล้วทีมล่าสุด เฮ้ย ขออนุญาต Phantom นะ CORSAIR นะ มันยากไปครับ แต่เดี๋ยว tap ให้ ดูดูดู FlashTap peek ไป
Thirty seconds left.
เว้ย
Better luck
นี่ไง FlashTap
Spike planted.
เฮ้ย เฮ้ยไม่มีไรแจ๊บ
One enemy remaining. Last player standing.
โอ้ทีมกากว่ะไอ้เหี้ยเนี่ยเขาใช้กันประมาณเนี้ย peek movement มันจะเร็วกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานิดนึงเพราะบางคนสมมติ peek ไปใช่ไหมปั๊บอยากกลับเลยอ่ะ มันจะยืนนิ่งไง ของเราไม่นิ่งไงเราไม่จำเป็นต้องปล่อยตัวดีของเรากดค้างไปเลยจังหวะมันจะเร็วกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานิดนึง
Last player standing.
You want to play? Let's play.
นี่ไง FlashTap เห็นปะ
Reloading. Well,
อ้าว กู เอฟ ห้าแม่งเลยมาดิเฮ้ย เฮ้ยโบโบโบ we come back we come back เอ้ยชนะว่ะตาเนี้ย
Spike planted.
ดอน
Your duty is not over.
เฮ้ย
One, one.
My answer.
โอ้โห
Last player standing.
อะไรเนี่ย สามหนึ่งไอ้ที่ต้องเสียด้วยเหรอมึงไปเล่นปกติแล้วเศษนี่แม่งเล่นไม่เป็นจัดอะอ้าวเจ็ดคิวแล้วกูเล่นไม่เป็น
One enemy remaining.
Too easy, too easy.
มีการตายเกิดขึ้น
Last player standing.
I, they know you are, bro.
Pulling them in. Knocking them.
えええええ。
โอ้ ทีมกากไว้แม่งวิ่งมั่วเอ้ยเข้าเอตั้งแต่แรกก็จบละ บอกเอเคลียร์ ขอให้เดินชิวๆเฮ้ยวันลิงวันลิง
I kill them without obscuring vision.
กูไปต่อ
Akwawepa. My turn.
ต้องปิกต้องปิก
See this step full.
One enemy remaining.
อ๋อแม่งมีเกาะจริงๆหัวมันแตกนะ
Found them.
แฟง
Thirty seconds left.
สวยว่ะเศษ เหี้ยเอาทำเป็นเล่น
One enemy.
โอ ที นะ เฮ้ยเศษเอาไอ้เหี้ยนึกว่ากากเหี้ยเล่นเป็นนี่ว่าสีแล้วเศษนี่แม่งเล่นไม่เป็นจัดอะ
You are
เฮ้ยเอาเอาเอา โอ้ เฮ้ยสวยแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
Last player standing.
โอ้โห เหี้ยแล้ววะ โอ้โหเหี้ยแพ้เฉย คีย์บอร์ดดีครับคีย์บอร์ดดีแต่ก็ต้องใช้ฝึกอย่างที่บอกมันไม่สามารถแบบมาเปลี่ยนวิธีการเล่นได้เลยเอาจริงเคยใช้แล้วไอ้ฟังก์ชันเนี้ยแล้วก็ไม่เข้าไม้เข้ามือก็เปลี่ยนไปแต่ว่าไอ้เนี่ยมันคนมันกำลังพัฒนามาเป็นฟังก์ชัน FlashTap อ่าอันนี้คือตอบสนองได้ดีเร็วแล้วก็ตรงครับก็โอเคดีมากๆครับแล้วก็ฝากไว้เจ้า CORSAIR K เจ็ดสิบ Core TKL Wireless แล้วก็มาพร้อมกับสวิตช์ เอ็ม แอล เอ็กซ์ Red วี ทู นะครับ lube มาพร้อมแล้วก็พร้อมใช้งานนุ่มตอบสนองดีไวคล่องแคล่วเป็นที่รองข้อมือของ มาให้ด้วยเป็นแม่เหล็กติดกับคีย์บอร์ดเลยเฮ้ยคีย์บอร์ดนี้เป็นเหล็กเหรอน้ำหนักเบานะเยี่ยมเลย ใช่เชื่อมต่อได้สองแบบก็คือ wireless และมีสายนั่นแหละเออเสียบสายนะครับบลูทูธไม่มี delay เพราะว่าเรามีโหมดที่คีย์บอร์ดกดได้เลย Windows Disable นะครับตัวนี้ มันจะช่วยกดปุ่ม Windows ไม่ได้เห็นไหมดูในเกมไม่ขยับแล้วก็ลดหน่วงอะไรเงี้ยศักยภาพไร้สายมากขึ้นอะไรประมาณนั้นของเขาครับขอบคุณ CORSAIR มากๆครับขอบคุณมากส่งคีย์บอร์ดดีๆมาให้ลองใช้ขอบคุณมากครับบ๊ายบายครับ